วันศุกร์ค่ะ ในช่วง เจ็ด วันข้างหน้านี้จะเจอเจอเรื่องอะไรบ้างนะคะ หยิบไพ่สามใบค่ะ ใบแรกค่ะ The Moon ค่ะ ใบที่สองค่ะ สิบไม้เท้าค่ะ ใบที่สามค่ะ ไพ่ฤาษีค่ะ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ในช่วง เจ็ด วันข้างหน้านะคะ ใครที่อยู่ในวัยทำงานนะคะ จะมีเรื่องให้วิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะ ซึ่งงานจะเป็นงานด่วนงานหนักนะคะ แล้วก็เป็นงานที่ค่อนข้างจะยากนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ยังอยู่ในวัยเรียนอยู่นะคะ การเรียนของคุณก็ค่อนข้างหนักในช่วงนี้ค่ะ ทำให้คุณรู้สึกเครียดวิตกกังวลนะคะ แล้วก็กังวลกับสิ่งที่ทำอยู่นะคะ ซึ่งคุณจะต้องใช้เวลาในการ เอ่อ อยู่กับตัวเอง หรือว่าใช้สมาธิในช่วงเวลานี้ค่อนข้างจะเยอะนะคะ หรืออาจจะเป็นช่วงของการที่ว่าต้องการที่จะเก็บรวบรวมข้อมูล หรือว่าการที่จะอยู่คนเดียวเพื่อที่จะทำผลงานออกมาให้ดีนะคะ ก็ขอให้คนวันศุกร์ทุกคนโชคดีกันค่ะ ถูกใจกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยนะคะ